ก่อนจะเริ่มคลิปผมขอแสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะ ที่ได้แมงมุม secret แล้วก็ส้มนักกล้ามเพชร แล้วก็ขอบคุณสำหรับวานออก้าด้วยนะ เดี๋ยวอาจจะเก็บไว้อย่างดีเลย
Orcalero orcala.
จะไม่แจกจะไม่อะไรทั้งนั้น และถ้าใครอยากได้เหมือนน้องคนนี้เนี่ยก็กลับไปดูคลิปล่าสุดนี้ได้เลย ของดียังเหลืออยู่นะท่านผู้ชม ผมแจกจริงนะไม่ได้โม้ อุ้ยฉลามเดินได้เกิดว่ะท่านผู้ชม และดูเหมือนว่าจะติดลาวาซะด้วย และคืออีเวนต์ยังไม่เริ่มเลยนะ
Tralalelo tralala.
ได้ของดีแล้ว ตอนนี้ผมดีนะท่านผู้ชม อยู่ดีแบบก็เด้งออกมาเลยอ่ะ แบบนี้เซิร์ฟน่าจะล่มแน่เลย ผมไปแอบส่องไลฟ์เขาเจ้ามา มันก็เป็นเหมือนกันนะ เอ้ย เหมือนว่าจะได้แล้ว ใช่ไหม โอเค กว่าจะได้ รอนานมากเลยอุ้ย นี่ไง วงล้อเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชม เอ้ย เดี๋ยวนะ มีสุ่มคูณสองด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งเห็น ตัวนี้ตัวใหม่หรือเปล่าวะ คิดว่าเป็นตัวใหม่นะท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มาเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนก็ได้ แล้วก็ไข่ทิ้งไป อุ้ย นี่ไง เหมือนจะเริ่มมาแล้วไหม อุ้ย คูณสี่มาเลย เปิดมาก็คูณสี่เลยว่ะท่านผู้ชม
O din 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 dun.
โอดิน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  โอเค เริ่มมาละ เริ่มมาละ มาเดี๋ยวผมเก็บ มาก่อนละกัน
O din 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 dun. La vacca Saturno Saturnita.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เหมือนว่า secret จะมา โอเค ลาวาก้าท่านผู้ชม นี่ secret ตัวแรกมาแล้ว อุ้ย โอเค สวยงาม ติด buff ด้วย เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะตัวใหม่ใช่ไหม น่าจะใช่นะคุณดู มามามาเก็บมา ก่อน เก็บมาก่อน
La vacca Saturno Sat...
อันนี้ก็เก็บมาด้วย
Pipi potato.
อันนี้ก็อีกตัว หนึ่ง
Le rule rule. Trippi troppi troppa trippa.
โอเค Brainrot God มาอีกตัว สวยงาม สวยงาม ขอให้เพลิดเพลินไปกับคูณสี่ตอนนี้ โอเค แซมมี่ ถ้า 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 secret มาเยอะๆนะ
Trippa. Treno struzzo turbo tremila.
อืมเดี๋ยวนะตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เทอร์โบสามพันเอ้ย Brainrot God มาเยอะนะเนี่ยวันนี้ ยังไม่เริ่ม อีเวนต์เลย ได้มาสี่ห้าตัวละ
Treno struzzo turbo tremila. Giraffa celeste.
จีราฟมา มา มาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา เซิร์ฟเวอร์กำลังย้ายข้อมูล Roblox บอกว่าจะใช้เวลาสามสิบนาที เฮ้ยสามสิบนาทีเลยเหรอ เอ้ย แต่ก็ดีเหมือนกันนะ คนที่ยังเข้าไม่ได้จะได้รีบเข้าทัน โชคคูณสี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง มันเพิ่มเวลานี่หว่า โอเค สวยงาม สวยงาม
Trippi troppi troppa trippa.
Brainrot God มาอีกแล้ว แต่ แต่ แต่มันเป็นตัวเดิม อ่า ไม่เป็นไร ไม่ เป็นไร เก็บมา
Trippi troppi troppa trippa.
เก็บมา
Lucky block.
เฮ้ย โอเค lucky block Brainrot God โอ้ย มาพร้อมกันแบบนี้เลยเหรอ สวยจัด สวยจัด
Lucky block. Coco Fanto elefanto.
เอ้ย มาอีกแล้ว โอโคฟานโต้ แต่ให้เงินน้อยมากเลย ไม่เอาแล้วกัน
Lucky block.
lucky block มาอีกแล้ว มามามาเก็บมา เก็บ มา
Lucky block. Lucky block.
เอ้ย มาอีกแล้วเหรอเอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ lucky block แอดมินนี่วะโอเค มามาเก็บมา เก็บมา
Tralalita tralala.
เอ้ย มาอีกแล้ว Brainrot God เอ้ย มาบ่อยจังเลยพวกนี้ ผมกลัวว่าพื้นที่มันจะเต็มก่อนอะดิ
Tralalita tralala. Lucky block.
เอ้ย มาอีกแล้วเหรอ แต่มานี่คือแบบมาแต่ Brainrot God นะ แต่ lucky block secret นี่ คือไม่เคยมาเลย
Lucky block.
มาหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องมาแบบ Brainrot God ก็ได้
Coco Fanto elefanto.
โคโคเลฟันตัวยเอ่อไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบของตัวๆผมชอบของแข็งๆก็ไม่ใช่โอ้ของแข็งๆอะไรวะไม่มีไม่มี เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย buff ใหม่หรอ เฮ้ย มีเจนเดลด้วย นอนรอต้นถั่วสิบปี โอ้โห กูอยากชอบเลย แล้วนี่มันอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ามึงอยากจะนอนกับเขาด้วย อ่า เอาที่สบายใจเลยเพื่อน
Tralalita tralala.
มาอีกแล้ว ฉลามชมพู มาบ่อยจังเลยพวกนี้ แต่ Secret คือไม่มาเลยอ่ะ
Tralalita tralala.
มาแค่ตัวเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลย
Cocofanto elefanto.
โอ้โหเรฟันตัวมาอีกแล้ว อ่า เหมือนเดิม ปล่อยไปปล่อยไป
Giraffa celeste.
จีราฟ อันนี้ก็ปล่อยไปเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มมืด เริ่มมืด อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โห แล้วกูกำลังขนย้ายสมองเน่าอยู่เลย เฮ้ย cutscene มาว่ะท่านผู้ชม คืออะไรอ่ะ แซมมี่กำลังกินทาโก้เหรอ เฮ้ย นั่นเจนเดลใช่ไหมน่ะ แล้วไงต่อ ขอเดาว่าไม่เตะก็เหยียบ สองอย่างนี้แหละ โอเค เหยียบท่านผู้ชม นี่ได้เวลาออกยานแล้ว ยานสไปเดอร์แซมมี่ โอ้ มาละ เอ้ย มีจรวดด้วย เราขึ้นได้ไหมอ่ะ แล้วว่าแต่ขึ้นตรงไหนอ่ะ อ่า ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า แอนิเมชันนี้ก็ไม่ได้แย่นะ อ่า ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ และเราก็ วาร์ปกลับมาที่เดิม โอ้โห แล้วท้องฟ้าอย่างสวยท่านผู้ชม ชอบชอบชอบแบบนี้ เอ้ย เฮ้ย อ้าว ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้ว อันนี้ใช่คนสร้างแบบ Blox Fruits หรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวนะ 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 เหมือนผมจะเห็นบ้านใครสักคน เอ้ย บ้านแซมมี่ดีวะเอ้ย มีตัวให้ขโมยด้วย เอ้ย เร็ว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 รีบเลย รีบเลย รีบเลย ตัวไหน secret วะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนละกัน
Los Bombinitos.
โอเค เร็วไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ มาเดี๋ยวเอาตัวนี้ต่อเลยละกัน
Dol dol.
ชึบ อุ้ย ข้างบนมี secret สองตัวเลย ไม่รู้ว่าทางขึ้นมันอยู่ไหนนะ อ่า เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า โอเค เอาหมดแล้วหรอ โอ้โห เสียดายจังเลย อดได้ secret อีกสองตัวเลยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ลิงนี่ secret เลยนี่หว่า โอเค ได้อยู่ อย่างน้อยเราก็ได้ secret มาวะ ไหนมาดูซิว่า lucky block นี้เราจะได้เป็นตัวอะไร ขอให้ได้ตัวดีนะ
Lucky Block.
โอ้โห โคตรเกลือเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหวังว่า lucky block แอดมินจะมาอีกแล้ว มามาเก็บมาเก็บมา
Lucky Block.
กล่องสุดท้าย ขอให้ไม่เกลือ ขอให้ไม่เกลือ อเก้าอ่ะท่านผู้ชม ก็ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
Racuni Giandelì.
และคุณเจนเดล โอ้โห น่ารักมากเลย น่ารัก น่ารัก ชอบชอบชอบ
Racuni Giandelì.
อุ้ย คูณหกเซิร์ฟเวอร์ โอเค เป็นคูณหกนะท่านผู้ชม ไม่ใช่คูณแปด มาเดี๋ยวเรามาเปิด lucky block ดีกว่า เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะได้เป็นตัวอะไร เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ ล้อสไปนี่นี่ เอ้ย secret ท่านผู้ชม โอเค สวยงาม สวยงาม มาเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
Los Bombinito.
โอเค Brainrot God ตัวใหม่มาอีกแล้ว มามาเก็บมาเก็บมา
Los Bombinito.
เอ้ยแซมมี่นี่สไปดีนี่ โอเคแซมมี่เขาแจกแล้วว่า
Samini Spiderini. Giraffa celeste.
ชีราฟมาอีกแล้ว อ่า ช่างหัวมาแล้วกัน
Tartaruga cisterna.
เฮ้ย ตัวอะไรมา อุ้ย เต่ารถถัง ตัวนี้เป็นแบบ Brainrot God ซะด้วย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ติด bubblegum ว่ะท่านผู้ชม แจมแจมแจม มาเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนแล้วกัน อุ้ย secret มามามาเก็บมาก่อนเลย เก็บมาก่อนเลย
Los Tralaleritos.
อุ้ย secret มาอีกแล้ว เอ้ย วันนี้แจกของดีเยอะมากเลยนะเนี่ย ใครมาไม่ทันนี่คือแบบพลาดสุด
Los Tralaleritos. Los Tralaleritos.
ๆอุ้ย คุณอะไรวะเนี่ย คุณ rainbow เหรอ หรือว่าคูณแปด โอเค คูณแปดนะท่านผู้ชม แบบนี้มังกรหรือ secret ต้องมาแล้วไหม
Gattatino Nyanino.
เอ้ย Nyan Cat มาว่า มาแบบ rainbow ซะด้วย โอเค ติดกับบอกรรมซะด้วย แจมแจมแจม มามามาเดี๋ยวเก็บมาก่อนละ กัน
Gattatino Nyanino. Matteo!
เอ้ยแต่เตโยมาแล้ว
Matteo! Matteo!
โอกาสนี้แหละได้เวลาทำพิธีกรรมละ มามามาเก็บมาก่อนเลย เก็บมาก่อนเลย
Matteo! Lucky Block.
lucky block มาว่า เอ้ย lucky block แอดมิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชึบ
Matteo!
มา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 เก็บก่อน เก็บก่อน
Lucky Block. Trippi troppi troppa trippa.
มาอีกแล้ว Brainrot God มาแบบไม่ขาดสายเลย มามาเก็บ มาก่อนเก็บมา
Trippi troppi troppa trippa.
ก่อน เฮ้ย cutscene อะไรอ่ะ นี่มันจะมีขยายร่างซะด้วย เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย buff โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม ดีดนิ้วทีเดียว buff มาหมดเลย โอ้โห อย่างชอบ โอ้โห กี่ buff วะเนี่ย ไม่ใช่ว่าในอนาคตมันจะเต็มจอเลยเหรอ
Trippi troppi troppa trippa.
บักหัวปลานี่มาอีกแล้ว โอ้โห มากี่ตัวแล้ววะเนี่ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ตัวนี้มาเก็บ buff ก็ได้ เหมือนว่าจะติดกับ bubblegum ใช่ไหม โอเค ติดครับท่านผู้ชม อุ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยไอ้ปูเวนี่
Trippi troppi troppa trippa.
โอเค ดีนะเนี่ยที่เรามีไอดีลอง ไม่งั้นไม่น่าจะได้แน่เลย
Trippi troppi troppa trippa.
โอ้ยไอ้ลำแสงเช่นี่ เอ้ยแล้วกูโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห จบเลย เฮ้ย lucky block มา โอเค เป็น lucky block แอดมินซะด้วย ไม่น่าจะติด buff อะไรละ มามาเก็บมาเก็บมา เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ทำไมมันมีแต่แรคคูนเจนเดล
Racuni Giandelini.
อ้อรู้แล้ว ให้เซมิกินนี่หว่าในไงติดทาโก้ด้วย
Racuni Giandelini. Pipito Pitaco.
โอ้ ทาโก้มาอีกตัว แต่ไม่ค่อยอยากได้เลย อยากได้ secret อ่ะ
Racuni Giandelini.
อ่า แต่เก็บมาก่อนก็ได้ เอาไปยัดตู้ดีกว่า
Tipito Pitaco.
เฮ้ย อะไรอีกวะเนี่ย เอ้ย มาอีกแล้ว อย่าบอกนะว่า นี่ว่าแล้วไง โอ้โห แล้วดู buff ดิ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอ้ย เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย buff อะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลย โอ้โหอลังการเกิน มาตัวสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้เป็นตัวอะไร ขอ secret เถอะนะ secret ตรงมาเถิด โอ้บักหานี่อีกแล้ว โอเคมาได้เวลาเปิด lucky block แล้วเชื่อมั่นว่ากล่องนี้ต้องได้ secret แล้วก็โอเคเกลือ ตอนนี้ดูเหมือนว่าแอดมินจะไปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทำพิธีกรรมมาเตโอดีกว่า ชึบได้ไหม โอเคเหมือนว่าจะได้แล้วนะคนดู
Los Mateos.
นี่ไงมาแล้ว อุ้ยติด buff ซะด้วยแจมแจมแจมมามามาเดี๋ยวเราเก็บมาเลยแล้วกัน
Los Mateos.
และนี่คือ secret ที่ผมได้มาทั้งหมดในคลิปนี้ ได้มาเจ็ดตัวเลยโอ้โหเยอะมาก รวมกับพิธีกรรมแล้วก็ไปขโมยของแซมมี่มาด้วย ส่วน Brainrot God ก็โอ้โหเป็นล้านเลย แต่ผมขอไม่เอามาโชว์แล้วกันมันเยอะเกิน โอเคแล้วสำหรับอีเวนต์นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ ใครชอบอีเวนต์ส่วนไหนก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลย ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบตอนที่ไปขโมยของแซมมี่มาก คือแบบมันให้ feel เหมือนตอนคลิปที่แล้วเลย เพียงแค่ว่าจะไม่มีใครไล่ตีเฉยๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า